เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับอ่าซิลิโคนนะครับสองตัวที่ผมที่ผมใส่นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวนี้ใส่ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ตัว Liquid นะครับ Thermal Pad ตัวนี้ผมใส่เป็นใน วี แรม นะครับ ถ้าดูคลิปที่ผมปล่อยก่อนนั้นนะครับ ตัว Hotspot G Hotspot ตัวนี้ครับ จี พี ยู Hotspot ตัวนี้จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่านะครับ หลังจากที่ผมใส่ไปแล้ว rate ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณแปดอยู่ แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ตัว temp ของ จี พี จี พี ยู นะครับ จาก แปดสิบ นะเหลืออยู่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยังยังคงนิ่ง ๆ อยู่นะครับ ตอนนี้ผม run มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ frame rate โอ้ frame rate ขึ้นมา ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับ จะอยู่ใน rate นี้นะฮะ ก็ run full mark อ่าตัวนี้นะครับที่นิยมใช้กันนะครับ หรือใครมีตัวอ่าที่ดีกว่านี้ก็น่าจะก็ก็แนะนำได้นะครับ <laughs> อ่าเริ่มต้นนะครับ ผมจะ run จากตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแบตเตอรี่ปุ๊บนะ ครับเริ่มต้นนะครับ ผมจะสตาร์ทจากตัวแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ นี่เลยจากแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยเห็นเป็นกราฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เนี้ยไหลเกินจะสุดแล้ว แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์พอใส่อะแดปเตอร์ไปปุ๊บก็ frame rate ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเส้นตรงยาวๆตรงนี้เลยครับ นี่คือ run run ไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับไอ้คือกราฟกราฟของของตัวนี้ครับเห็นไหมอ่า temp ตอนนี้คือ เจ็ดสิบเก้า thermal ไอ้โทษที hotspot อยู่ แปดสิบหก นะครับ ซี พี ยู นี่คือใช้เต็ม steam เกือบเต็ม steam นะ ตอนนี้แต่ก่อนจากร้อยนะครับ เหลือ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด เก้าสิบแปด แปดสิบเก้า แปดสิบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับ จะอยู่จะประมาณนี้ก็คือค่าเปลี่ยนไปเลยนะครับ แค่ซิลิโคนสองหลอดตรงนี้นะครับ นี่ อ่า ถ้าใคร ถ้าใครใช้ gaming ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าตัวพ่อตัวนี้ราคาราคาไม่แพงมากนะครับ ก็คือสามารถซื้อมาใช้กันได้ ตอนที่ร้านผมจะซื้อมาซื้อไว้เป็นประจำนะครับ ในในส่วนของตัวอ่าซิลิโคนนะครับ ก็จะเป็นอ่าถ้ากราฟแบบนี้ก็ในส่วนของผมนะ ผมว่าก็ผมภูมิใจแล้วนะครับ ก็คือพอใจ <laughs> พอใจในสิ่งที่อุณหภูมิที่ได้เห็นไหมครับ มันจะนิ่งๆ แล้วก็จะเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะ เห็นไหมนี่อ่ะจากแต่ตัวตัวนี้ก็จะอยู่ใน rate นี้แหละครับ แปดสิบ เก้าสิบนะในแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะจะอยู่ใน rate นี้ครับ ถ้านิ่งๆแบบนี้นะครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ยาวนะครับ ซิลิโคนสำคัญมากนะครับสำหรับสาย gaming นะครับ ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ให้ที่ไว้ให้เพื่อถ้าใครใส่เองนะครับก็ผมแนะนำใช้ สอง ตัวนี้นะ อันนี้เอาไว้ใส่ วี แรม อันนี้ใส่ ซี พี ยู กับการ์ดจอนะครับ ผมใส่แบบนี้นะ ก็เลยใช้แบบสองอย่างนะ เพราะตัวนี้จะเป็นซิลิโคนแบบเหลวๆเหลวข้นกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็น